เถียงกันไปก็ไม่จบครับสำหรับจังหวะที่แมนยูเสียประตูนะครับ ก็ในความเห็นส่วนตัว คิดว่าเป็นลูกฟาวล์ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับสำหรับแมนยูพอดแคสต์วันนี้ก็เป็นเรื่องเสียค่าโง่นะ เสียเหลี่ยม เสียโง่ เสียแต้ม ครบเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องของเรานะครับ Subscribe ติดตาม กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็วันนี้มาคุยจังหวะที่เสียประตูนั่นแหละ ในความเห็นส่วนตัวก็ต้องบอกว่า คิดว่าเป็นลูกฟาวล์แน่นอน เพราะว่าทางด้านซาลิบาไม่ได้เล่นบอลเลยนะครับ แล้วก็แมนยูก็เอาตัวประกบเข้าไปเนี่ยเป็นเมสันเมาส์เนาะซึ่งมันก็ตามแท็กติกนะ มันไม่ใช่แบบว่าตัวใหญ่ต้องมาเจอตัวใหญ่ เพราะว่าเขาให้เดลิกโยโรเนี่ยไปคอยเป็นตัวฟรีเล่นลูกกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแท็กติกของอาร์เซนอลเนี่ยก็คือรบกวนผู้รักษาประตูนะครับ แต่ว่าจังหวะเนี้ยประตูเราก็อ่อนปวกเปียกไปเองเสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยม เสียโง่ เสียแต้ม ตามนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เสียเหลี่ยม เสียโง่ก่อนไหม เสียโง่ก่อน ก็เป็นจังหวะที่รู้อยู่แล้วว่าเขาเคยเล่นแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ซาลิบามันเข้าไปชนแบบเนี้ย จริงๆก็ผู้รักษาประตูมีสิทธิ์ที่จะผลักดันกระแทกกระทั้นออกไปอยู่แล้วนะครับ ก็มุมเสียเหลี่ยมเสียโง่มันก็มุมเดียวกันอ่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเจอมาแล้วนะครับ แล้วก็บายินดีก็โดนซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งจังหวะอย่างเงี้ยจริงๆถ้าส่วนตัวมองว่าฟาวล์แต่ว่ามันเอาอะไรกับกรรมการของพรีเมียร์ลีกไม่ได้นะครับ มาตรฐานก็รู้กันอยู่ บางลูกเป่า บางลูกไม่เป่า บางลูกได้ บางลูกให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าส่วนตัวคิดว่าฟาวล์แน่นอน ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นบอลเลย แต่ว่าอาร์เซนอลก็เลือกที่เล่นแบบนี้นะครับ เป็นแท็กติก ซึ่งเราก็ไปเสียเหลี่ยมเขาเองอะแหละนะครับ อาร์เซนอลเขาลองเล่นจังหวะเนี้ย ถ้าเกิดว่ากรรมการเป่าฟาวล์ขึ้นมา เขาก็แค่เสีย play นี้ไปนะครับ ก็คือจบไปไม่ได้มีอะไร ไม่ได้โดนใบเหลือง เต็มที่ก็โดนเตือนแยกย้าย แล้วก็เป่าฟาวล์แมนยูฟรีคิก แต่สุดท้ายผลมันออกมาว่าเขาได้ถึงประตูไปเลยนะครับ ก็คือเท่ากับว่าแมนยู เสียทุกอย่างเลย อาร์เซนอลลงทุนคุ้ม แต่แมนยูเนี่ย ไม่ป้องกัน การป้องกันไม่ดีเองนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงเกมโดยรวมอื่นๆเลยนะ อันนี้เอาแค่กองหลังกับ ประตู ประตูอย่างเดียวนะครับ ก็คือ มันโอ้โห ทำให้ เสียไปแบบ ไม่น่าเสีย เล่นดีด้วย ในภาพรวมเนี่ยจริงๆเล่นดีนะครับ แต่กลายเป็นว่าต้องมาเสียลูกแบบเนี้ย ทำให้ลูกเกมหรือผู้เล่นอื่นๆอาจจะแบบว่า เสียลงอารมณ์ไปได้นะ ธรรมดา ลูกที่เราไม่ควรเสียแล้วมาเสียนะครับ แล้วเป็นจังหวะที่แบบว่า ไม่สมควรทั้งสิ้นเลย โอ้โห ลูกเดียว โอกาสคุณเยอะกว่าเขาทั้งหมดอ่ะ สำหรับเกมเมื่อคืนนะ โอกาสทำประตูอาร์เซนอล ยี่สิบ กว่าครั้งอ่ะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้จังหวะจะแจ้งเท่านั้นเอง อาร์เซนอลยิงน้อยมาก แล้วก็ได้ประตูนั้นอ่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ต้องไปแก้กันต่อไป มันก็ทำให้เห็นชัดว่า โอ้โห ปวกเปียกมาก คือแบบประตูเรา มือไม้อ่อน ไม่มีแรงผลักแรงดัน ไม่มีโวยวาย ไม่มีอะไรทั้งสิ้น คือรูปร่างก็ได้เปรียบ แต่ว่าทำตัวเองให้เสียเปรียบ อย่างเงี้ย มันก็ น่าเสียดายครับ ลายย่ามออกมาชกปุ้ง ประตูอื่นออกมาชกปุ้ง ของเราปัดปัดแปะแปะ อะไรไม่รู้ มันเหมือนแบบจะขึ้นไปโบกแล้วก็ให้มันหลุดแค่นี้ แต่เห็นประตูตัวอื่นปะ วิคาริโอแม่งออกมาซัด ปัง ลายย่าออกมาซัด ปัง อะไรอย่างเงี้ย โอ้ โดน ป่า โดนป่า ป่าโดนศอก เสียดายนะครับ ก็สรุปว่า โอ้โห นัดหน้าไม่รู้จะยังไงเลย มือหนึ่งก็ ไว้ใจไม่ได้ มือสองที่จะขึ้นมาแทน ก็ยังไว้ใจไม่ได้อีก ต้องไปถึงมือสามเลยไหม ต้องไปถึงทอมฮีตันไหม ก็น่าลองนะ เพราะว่ามันดูแบบ เบสิก เบสิกสุดๆแล้ว ทอมฮีตันเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังลูกปาฏิหาริย์ มากมายอะไร ก็คือใช้ basic ของผู้รักษาประตูธรรมดาเนี่ย เอาอย่างนั้นเลยไหม เจอกับฟูแล่มลองดู เผื่อมัน work ครับ อันเนี้ย ไม่ต้องพูดไปถึงส่วนอื่นเลย เป็นแค่ ส่วนเดียวนะครับ จังหวะที่เสียประตู ยังไงก็ฟาวล์ อ่ะ คิดว่าอย่างนี้แล้วกัน ถ้าสรุปเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยนะครับ คิดว่าฟาวล์ คิดว่าไม่ฟาวล์ หรือยังไง แต่ว่านี่แหละ กรรมการพรีเมียร์มัน ประมาณอย่างเงี้ย พูดแล้วก็เสียอารมณ์ โทษกรรมการก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันต้องโทษตัวเองนะ แมนยูต้องโทษตัวเอง แมนยูแบบเจออย่างเงี้ยบ่อย เสียอย่างงี้บ่อย ทั้งที่ไม่ควรต้องเสียครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบเราจะเป็นแฟนผี แฟนหงส์ แฟนปืน ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ พบกัน ใน คลิป ถัดไป วันนี้แวะมาระบายแค่ เรื่องนี้ก่อน ผู้รักษาประตูของเรา สามตัวไม่ดีสักตัว